เราทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ล้วนมีความตาย เป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้านะ เราก็ทำงานทำการกันไป แต่ ความรู้ที่เราใช้ในการทำงานทั้งหมดเนี่ยพระองค์บอกว่าเป็นความรู้ที่ยังไม่ประเสริฐ เพราะว่าแก้ปัญหาความแก่เจ็บตายไม่ได้ เมื่อเจ็บป่วยเมื่อจะตาย โยมไม่สามารถเอาความรู้ทางโลกทั้งหมดนี้ไปช่วยได้เลย นะ ดังนั้นความรู้ที่พระองค์ตรัสรู้พระองค์จึงเรียกความรู้อันเป็นอริยะ คือประเสริฐ ประเสริฐเพราะอะไรประเสริฐเพราะว่า ทำให้เราพ้นจากความ เจ็บ ความตายได้ นะ เราจะเป็นผู้มีสรณะมีที่พึ่ง นะ มนุษย์ทั้งโลกตายแล้วไปไหน นะ เราอาจจะคิดว่า เราเกิดมาแล้วเนี่ย ทำบุญมานะทำทานรักษาศีลเจริญภาวนามา คงจะพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย อันนี้น่าจะคิดเอง นะ ถ้าดูที่พระเจ้าตรัสแล้วเนี่ยเราส่วนใหญ่ตายแล้วเนี่ย จะ ไปอบายเสียส่วนมากนะตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ในพระสูตรที่ เกี่ยวกับเรื่องของการตายของมนุษย์และเทวดา ว่าไปที่ไหนเสียส่วนมาก พระผู้มีพระภาคเจ้าเอาเล็บเขี่ยเศษดินปลายเล็บเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามสาวกว่าดินที่ปลายเล็บกับดินในมหาปฐพีอันไหนมีมากกว่ากัน สาวกบอกดินในมหาปฐพีทั้งโลกมีมากกว่าดินปลายเล็บมีน้อย จำไว้ว่าต่อไปพระองค์จะ เปรียบเทียบความน้อยคือดินปลายเล็บและความมากคือดินในมหาปฐพีทั้งโลก จากนั้นพระองค์ตรัสว่า ภิกขุทั้งหลายสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว ได้กลับมา เกิดเป็นมนุษย์อีกมีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า ตรัสถึงมนุษย์ครั้งที่หนึ่ง ตรัสถึงมนุษย์ครั้งที่สอง บอกสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเดรัจฉานมีมากกว่า ตรัสถึงมนุษย์ครั้งที่สาม บอกสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่า ตรัสถึงมนุษย์สามครั้ง กลับมาสู่มนุษย์สองเศษดินปลายเล็บ ไปเป็นเทวดาหนึ่งเศษดินปลายเล็บ นะ ไปเกิดในนรกเท่ากับดินในมหาปฐพีหนึ่งก้อน ไปเกิดเป็นเดรัจฉานเท่ากับดินมหาปฐพีหนึ่งก้อน เฉลี่ยสามคตินรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเท่ากับดินมหาปฐพีหนึ่งก้อน แล้วโยมคิดว่าการตายของโยมเนี่ย เราจะมีโอกาสเป็นหนึ่งในเศษดินปลายเล็บไหม เราเลยคิดว่ามันไม่ง่าย นะถ้าดูพระสูตรนี้แล้วไม่ง่าย เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานั้นพูดผิดไม่ได้ นะพูดผิดไม่ได้ พระองค์กำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวตรัสไว้กับอัคคิเวสนะ บอกอัคคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายใน นะดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ากำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว และคำของพระองค์จะต้องสอดรับไม่ขัดแย้งกัน บอกภิกขุทั้งหลายนับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้กระทั่งราตรีที่ตถาคตได้ปรินิพพาน ตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใดถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย นั้นคำของพระศาสดาของเรา จะต้องสอดรับไม่ขัดแย้งกัน และผิดไม่ได้ และเป็นคำที่เป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาล และเป็นคำที่สมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกคัดง้างและติเตียนไม่ได้ นะ นั้นนี่เป็นความสามารถของ ศาสดาของเราในการบัญญัติในการภาสิทธิ์ออกมา ว่าภาสิทธิ์แล้วไม่พลาดอยู่คนเดียวท่านยกท่านว่าท่านคือคนเดียวในโลกที่ทำแบบนี้ได้ และเหตุผลตรงนี้ที่ท่านมีความสามารถในเชิงการพูดแบบนี้คือคำพูดสอดรับไม่ขัดแย้งกันจึงเป็นเหตุให้พระองค์ได้รับการขนานนามว่าตถาคต นะเหตุผลในการได้รับการขนานนามตถาคตมีหลายเหตุผลนี้เป็นหนึ่งในเหตุผลนะ และเหตุผลอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวกับด้านการพูดคือพระองค์พูดอย่างไรจะทำอย่างนั้นและทำอย่างไรจะพูดอย่างนั้นตรงเป๊ะอยู่คนเดียวในโลกที่ไม่พลาดเลย นะ นี่คือความสามารถศาสดาเราในเชิง คำสอนในเชิงการพูดที่ไม่มีใครในโลกทำได้ ดังนั้นการที่พระองค์ตรัสไว้ว่ามนุษย์ทั้งหมดเนี่ยตายแล้วไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เกือบทั้งหมดเท่ากับดินในมหาปฐพี ไม่ผิดแน่นอน ที่เหลือรอดกลับมาเพียงเท่าเศษดินปลายเล็บนิดเดียว เทวดาเช่นเดียวกันเทวดาตรัสสองรอบ สัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วได้กลับมาเกิดเป็นเทวดาอีกมีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่า ตัดเทวดาครั้งที่สองเทวดาที่จุติสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่า ถึงเราจะหลุดไปเป็นเทวดาแต่หลังจากตายจากเทวดาแล้วก็ไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เกือบทั้งหมดเลย เหลือรอดมาเกิดเป็นมนุษย์หรือกลับมาเป็นเทวดาอีกเท่าเศษดินปลายเล็บเท่านั้นเอง ดังนั้นตราบใดที่พวกเรายังไม่ได้ความเป็นอริยบุคคล หรือสร้างเหตุเพื่อความเป็นอริยบุคคล โอกาสไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอีก มีสูงมาก จะป้องกันอย่างไรนะ ดังนั้นพวกเราทุกคนจะต้องมีคุณสมบัติตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระศาสดาของเราตรัสไว้คืออย่างน้อย คุณธรรมโสดาบันที่รวมไว้ให้แล้วห้าสิบกว่านัยยะ ต้องมีองค์ธรรมนี้แต่ละคนไปตรวจดู ข้อใดข้อหนึ่งก็ยังดีรอด นะรอดจากอบายแน่นอน หรือ โยมยังไม่ได้อริยบุคคลโยมต้องสร้างเหตุเพื่อความเป็นอริยบุคคลให้ได้ เช่นวันนี้ได้มาสดับในคำตถาคตในพระสูตรหนึ่งตรัสว่าบุคคลผู้ได้สดับเนี่ยคือได้เคยฟังมายังไม่ต้องคล่องปากขึ้นใจ ก็ได้ แต่ถ้าทำสมาธิได้สองคุณสมบัตินี้รวมกัน หลังจากตายแล้วสมาธิไม่เสื่อมเมื่อทำกาละจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาในสมาธิขั้นนั้น นะ แล้วหลังจากตายจากเทวดาจะปรินิพพาน นี่คือประโยชน์ ของการที่แค่ได้สดับวันนี้เราได้สดับ บวกกับการทำสมาธิได้พวกเราจะรอด จะปรินิพพานในภพหน้าซึ่งภพหน้าจะเป็นเทวดาและเมื่อ กายแตกทำลายในภพเทวดาจะปรินิพพาน นะ นี่เป็นประโยชน์แค่ได้สดับ และถ้าสดับมากคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิพระองค์รับประกันเลยว่าถึงแม้เธอจะมีสติหลงลืมทำกาละก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพเทวดาเธอจะบรรลุธรรม